ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก้งคร้อ ภูมิใจนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ การทอผ้าพื้นเมือง ลายอัตลักษณ์ สกรอำเภอแก้งคร้อ ในการพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ
สวัสดีครับ ผมนายมานพชาลีชัยครับ เป็นเจ้าของกิจการร้านสวรรค์บรรณาพาณิชย์ ซึ่งกิจการของเขามีการมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับด้ายประดิษฐ์ครับ ซึ่งเป็นงานที่สร้างงานสร้างอาชีพให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนของพวกเขาที่สิต้องการสร้างงานสร้างรายได้เสริม ถ้าพี่น้องผู้ใดมีความต้องการที่จะสร้างรายได้เสริมในเวลาว่างงานจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เรายินดีครับ ยินดีที่ให้ความร่วมมือให้คำแนะนำให้อุปกรณ์ ในการประกอบอาชีพ พวกเขามีความยินดีครับ ที่สิส่งเสริมการอาชีพในครัวเรือนของพ่อแม่พี่น้อง ในชุมชนให้มีรายได้เสริมอีกทางหนึ่งที่ว่างเว้นจากอาชีพหลักครับ ถนัดทั้งมัดมีลายมีออกแบบมีกับผมพวกเขาก็มีผลิตภัณฑ์หัวมีให้ฝึกหัดให้เริ่มต้นท่านพี่น้องผู้ใดที่ถนัดท้อถนัดตำโหกกับเขาก็มีวัตถุดิบให้ครับ อย่างเช่นหัวมีอย่างนี้ครับ ครับเครือโหกครับ เครือโหกเขาก็มีให้ถ้าต้องการท้อมาได้หลายที่เป็นอัตลักษณ์ของสกลอำเภอแก้งคร้ออย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับเรามีความยินดี มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกสลกสลอำเภอแก้งคร้อครับผม